3 ห้าม 4 เย็น คือข้อปฏิบัติของการใช้ผลิตภัณฑ์ชุดรักษาสิวฝ้า 3 ห้าม ห้ามที่ 1 คือห้ามล้างหน้าแรง ห้ามที่ 2 ห้ามเช็ดขัดถู ห้ามที่ 3 ห้ามแคะแกะเกา เพื่อเลี่ยงผิวช้ำ ผิวกรัง ผิวดำแนบเนื้อ 4 เย็น คือการลดอาการก่อนสวย หรืออาการเหี่ยวบวมแดง เย็นที่ 1 คือการล้างหน้าด้วยน้ำเย็น หรือใช้กระมังใส่น้ำเย็น แล้วเอาหน้าไปแช่ ไปมุด ไปดำ เย็นที่ 2 คือการเข้าไปโอโซนเย็นที่ศูนย์ความงามจันทร์สว่าง เย็นที่ 3 คือใช้ไพเจลหรือสเปรย์น้ำแร่เพื่อลดอาการ เย็นที่ 4 คือผงฟอกสมุนไพรปะทั่วใบหน้า หรือผสมน้ำพอข้น ปะบางๆ เหมือนเราปะแป้งน้ำ เพื่อลดอาการก่อนสวย